แม่
เป็น
ยาย
แม่
ตา
ก็
ก็พอได้
บางบางทีก็เหมือนกับ ยายหรืออะไรอย่างเงี้ย
ยายได้ โอเค
ฝันขึ้นแล้ว
เดินหรือยังคะเดิน เออ ให้โฟกัสของเขย่าเขย่าเขย่า เอาไหมคะ เอาขอบคุณค่ะทำไง
เอาไหมทูจ้าก่อนทูจ้าทูจ้า
ทุทุจ้าทำไงคะ ขอก่อนทำไงคะแบมือขอ
ขอทูจ้า
ขอไหมคะ
ขอ
ขอค่ะขอบคุณค่ะ
ทูจ้าก่อน
ให้จับได้ไหมคะคุณแม่ ให้ได้แล้วเดี๋ยวค่อยล้างมือทีเดียวนะคะ โอเคไหมคะ
ทูจ้ายัง
ถือค่ะ
ทูจ้ายังไม่ทูจ้าเลย
เขย่าค่ะ เออ เคาะสิคะ เคาะค่ะ เคาะ
คะคะ
เคาะ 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 ลองดูซิได้ไหม มีเสียงไหมคะ เออ เก่งมากเลย โอ้ยตาคุณหวานมากเลยนะคะ เสียงดังเลยใช่ไหมคะ วันนี้เป็นเข็มขวบหนึ่ง ตัวที่เข้าไปคอนแทคกับผู้ที่อพยพมา เขาผื่นขึ้น เขาก็เลยเปลี่ยนเลยว่า ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่อยู่ก็ต้องรับสองเข็ม
ใช่ไหมคะเดมี่
โอเคนะคะ ทีนี้สองเข็มอันเนี้ย ปฏิกิริยาจะต่างกัน ตัวหัดหัดเยอรมันคางทูมหลังจากรับไปประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน ในเด็กบางคนบาบอนป้าหมอกลิ้ง กลิ้งบอล
โอ้
กลิ้ง เอาไหมคะ เอาไหมคะ
ทูจ้าก่อน
บอล
เธอจ้า
บาบาบาบอลได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไปอันนี้ป้าหมอมีอะไรให้ดู พอมองของเอาของขึ้นมาที่หน้า มา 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 มาร้องฮิฮิฮิป้าหมอให้ยืมเล่นปากไม่ได้ เพราะมันไม่สะอาดโอเคไหมคะ
มันไม่สะอาดไม่ต้องทำปากเหม็น
ห้ามพร้อมเหตุผล ตอนนี้หนูเล่นอันนี้ดีกว่า
ไม่ต้องทำปากเหม็น
เปลี่ยนอัน ต้องเอาวันนี้ไปล้างก่อน โอเคไหมคะ เอาวันนี้ไปล้างก่อนแล้วถึงจะเอาไปเล่นได้
อืมไม่เป็นไรแค่เอาเข้าแค่เอาเข้าปากไม่ได้เองโอ้โห
หนูเล่นเป็นอันนี้ อ่า
ไม่เป็นไรไม่มีใครว่าไม่มีใครว่าเขาสอนหนูไง
ไม่ได้ว่าอะไรจ้า
ไม่เอาไม่เอาเข้าปากแค่นั้นเองหรอก
เขาสอนหนูไม่เอาเข้าปากรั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 ก
รักนะ ไม่เอาเข้าปากแค่นั้นเองใช่
รักรัก รักกันรักยุงไหม
บางทีเรา
ไหนมียุงก็ตบยุงไหม
แล้วก็น้ำหนัก
ตบยุงสิลูก
แปดโลสี
ตบยุงสิ่
มีลุงไหมยุงอยู่ตรงไหน
ตบยุงสิ
น้ำหนักก็เป็นหุ่นนางงามอย่างนี้ไปก่อน ผอมสูง อ่า
ผอมสูงเหรอ
ส่วนสูงเนี่ยค่ะเกาะ
เออ
ไหน
อันนี้
ตา
สวย
อะไรนี่
สวย
จัง
เออ
สวย อ่าไม่เป็นไรลูก
นี่ไงนี่ไง
นี่
เขาสวย
นี่นี่
ดูสิคุณป้าหมอมี
สวย
แต่มีสติ๊กเกอร์
อะไรให้
นี่นี่มีสติกเกอร์
ทำท้องเหรอ
โอ
ด้วย
้
เออไม่เป็นไรลูก
นี่นี่ไง
เก่งเก่ง
โอ้แค่ตรวจ
ติด
ไม่
เองลูก
ชักชัก
เป็นไร
ชักจะรู้แล้วเดี๋ยวนี้
แค่
อืม
อ่ะติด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 คุณยายนะติดคุณยายติดคุณยาย่อ่
ตรวจเองเลย นี โอ้สติ๊กเกอร์โอ
นี่ไงสวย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 
า
้
ยายสวยยายสวยนะ
อืมติดไปทางติดอีกอันให้คุณยาย
สวยเลยเห็นไหม
อ่า
สติ๊กเกอร์
เขายิ้มให้หนูด้วยรัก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  love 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 love
นี่นะอีกอันนึงอยู่นี่นะติดที่ขาหนูก็ได้
เออ love love โอ้
อันแน
love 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 เห็นไหม
่
love love
สวยไหมคะ
เดี๋ยวมันเป็นทำ
สวย
สวย
เป็น
สวย
จังเ
เอาละ
มองหนู
ลย
รู้แล้วว่าจะโดน
ตาหวานปิ๊งปิ๊งกัน
โอ้
โอ้
ไม่เป็นไร
เสียใจเสียใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
ไม่เป็นไรลูก
นี่เจ้าหญิงเจ้าหญิงเจ้าหญิง
เดี๋ยวแอบวัดซะหน่อย
ไม่เป็นไร
ที่เขาแบ่งแบ่ง
หลับไม่สนิท
เอ้ย อ่าเดี๋ยวนี้
แล้วก็ไม่เปิดจอใกล้เวลานอน ซึ่งเรายังไม่ดูอยู่แล้วถูกไหมคะแต่ว่าพอหลังสองขวบบางบ้านจะ
อะไรอะไรค
อีกข้าง
เปิด
ะ
หนึ่งแป๊บเดียวลูก
จอเวลานอนก็
ไม่เป็นไรลูกนี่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 โอ้
ดัง
เสียงหายเลยลูก
คนเก่งคนเก่งสุดท้ายสุดท้ายสุดท้า
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูก
ย
โอ้ มามาหามามีมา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 
ใช่ได้
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเล่นปากได้แล้ว เสร็จแล้วค่ะหนูไม่ล้างแล้วค่ะ ใช่ไหมคะ แมปแมป แมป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  แมปแมป แมปแมป